เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight กับการไต่แรง The Series ใน part ที่ สิบเอ็ด กันแล้ว มา มาถึงก็ปั่นไฟเลยนะครับ มาดูกันว่าตานี้เราจะเจอฆาตกรตัวอะไรเอ่ย ปั๊บ กด skill check ไม่โดน ปุ๊บ เหมือนว่าเสียงมันจะมาใกล้ๆ โอ้โห Legion แน่นอนอย่างนี้ อยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้เก็บ stack รัวๆ มันมาเพื่อเก็บ stack แน่นอน ปึ๊บ ปืนฟู ในฝันทุกคน <coughs> ในฝันทุกคน โอ้โห สี่คนด้วย ตัวนี้ช่ำจัด โอ้โห ล้มนอนไปแล้วหนึ่ง เราก็ปั่นไฟไป ไม่มีฮิวซะด้วย เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ ปั๊บ โดนแขวนไปแล้วหนึ่งคนในเวลาสั้น เปลี่ยนมุมปั่นดีกว่า ได้เห็นฆาตกร โอ้ กด skill check ยังแม่นเลยนะ โอ้โห สองรอบติด มา อย่าเพิ่งมานะ ใครก็ได้ไปช่วยเพื่อนที โอ้โห ล้มต่อหน้าต่อตา เห็นหรือเปล่าวะนะ จะบอกนะว่าเห็นอะ โอ้โห ชัดเจน โอ้โห ตัวนี้น่าจะช่ำนะเนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว นอนเร็วเกินนะ จะรอดหรือเปล่าตานี้เนี่ย อ๋อหอกลับไปอุ้มเพื่อนแล้วเพื่อน มาช่วยเลย โอเค สวย สวยพี่สวย สวย หิวเลยหิวเลย โอเค thank you อีกคนนะ ไปมาฮิวกันก่อนเร็ว โอ้โดนไปสองคนแล้วเนี่ยโดนแขวนไปสองคนแล้ว เครื่องปั่นไฟยังไม่ได้เลย สามคนในเวลาสั้น เอ้ย พี่แกก็ช่ำไปไหนวะน่ะ เอ้ย วิ่งติด เราไปช่วยเพื่อนดีกว่า โอ้โห มันเจอเราวะ อ๋อ มันไม่เอาเราแล้วมันไปไหนวะ เป็นผีที่หลายใจนะเนี่ย เอ้า มันไปเอาเพื่อน แย่แล้วเครื่องปั่นไฟอะไรยังไม่ได้เลย ปั่นไฟก่อน ปั่นไฟก่อน เพื่อโดนเฟสสองแล้วเนี่ย แย่แล้วครับ ทรงไม่ค่อยจะดีเกมนี้ เหมือนจะตาย เหมือนมีลางบอกเหตุว่าคุณจะตาย โอ้โห โอ้ ได้เป็นหนึ่งเครื่อง เพื่อนเราก็ไปแล้วหนึ่งคน ในเวลาสั้น หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง ตายไปแล้วเพื่อนเรา โอ้ มันเก็บสแต็ก แน่นอนคนนี้มันไล่ต่อแน่ แอบครับ แอบช็อตนี้ เฮ้ย เอ็งอย่าเพิ่งมาทางนี้เลยนะ โอ้ย มันเอาเลยวะ อ่านใจยากนะพี่ตัว ห้องวีอยู่ตรงนี้ โทเทมธรรมดา มันจะมาหรือเปล่า ใจเย็นเพื่อน เพื่อนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ ทนเอานะเฟสสุดท้ายแล้วทนเอา <coughs> ยื้อให้หน่อย ยื้อให้หน่อย โอเคนั้นไล่เพื่อนเราช็อตนี้ต้องมาช่วยแล้ว ขอร้องอย่าเพิ่งมา พี่ขอร้องอย่าเพิ่งมาเลย ปุ๊บ โอ้โห ไม่ทันแล้วมันมา สวัสดีเพื่อน โอ้โห เข้ามากับเสียงเพลงคึกคืน เพื่อนใช้ไม้ไปหมดแล้ว โดนซวกไปหนึ่งที โอ้ แถวนี้มีไม้อยู่ไหมเนี่ย นี่เราก็เล่นไปแล้ว โอ้ ขอโทษจิว ลากมาหาเพื่อนเฉยเลย โอ้โห มันรู้จังหวะด้วย ไม่ไหว ไม่ไหว ทำไมเราอ่อนปวกเปียกอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ ชับ โดนแขวน เฟสสอง ใจเย็นเพื่อน ต้องรีบมาช่วย อีกคนนึงก็จะตายแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ต้องยืนในเสาไว้ ให้ไว้ได้นานที่สุด สวย เพื่อนเราเป็นงานนะนี่เพื่อนเราเป็นงาน สวยจิ๋ว อ๋อ เก็บสแต็กไปสิ อืมเสียงเพลงมันนี่คือคืนเหลือเกิน ยังคือคืน ละเลินละลื่น ดูตัวเองแป๊บ อีกคนนึงเมื่อกี้อยู่ บ้านเล็กว่ะคนเมื่อกี้ พอโดนอีกทีเดียวเราก็ตาย เพื่อนเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ ไอ้อยู่ข้างล่างอยู่หรือเปล่า ไม่มีอะไรเลย ก็เราโดนแขวนตก ปุ๊บ ขอร้องอย่าอยู่ตรงนี้ โอ้โหเสียงเพลง เสียงเพลงแบบนี้ มันมาแล้ว ไล่ใครไล่ใครเอ่อ ให้เพื่อนเราเล่นอยู่ฝั่งนี้ แล้วฉีก โอเคไม่เห็น ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น ฉีกให้ไกลที่สุดไกลที่สุดลูกหูลูกตา โอ้พอดีคนอยู่นู่น เราไม่ได้ปั่นไฟเลย ไอ้เพื่อน หิวฉันก่อน มีไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนนะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหน หาเพื่อนไม่เจอ โอ้โห เครื่องปั่นไฟอยู่โซนนู้นโซนนี้ปั่นหมดแล้ว ถ้าจะไม่ผิดโซนนี้ไม่ได้ปั่นหมดแล้ว ยังยังยังมีนี่อีกเครื่องนึง แต่ก็อันตรายนะเนี่ย เราโดนอีกรอบเดียวเราก็ตายเจ็บกันหมดด้วย เอายังไงล่ะทีนี้จะรอดกันไหม โอ้โหเพื่อนเราไปแล้ว ไปปั่นไฟข้างบนเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ต้องมีคนรอดสักคนแหละวะหลุมต้องเกิดแล้วนะเนี่ย เพื่อนตายไปแล้ว ปั่นไฟล่อเลย ยังไงมันก็ต้องมานะ เฮ้ยเฮ้ย แอบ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 ตรงนี้มีไม้ หาที่แอบหาที่แอบ เปิดตู้ พยาบาล พยาบาลขอร้องเธอพยาบาล หนึ่งสองสามพยาบาลมา โอ้โหมาทำไมวะไฟฉาย โอเคอยู่ทางนู้นอยู่ ไปแล้วไปแล้วกลับไปปั่นไฟ อ่า มันมากระทืบเครื่อง เราก็ปั่นไฟต่อ ความเนียนเป็นของปีศาจ ต้องสอดส่อง ให้ความมั่นใจ มันจะไม่มา อีกอึดใจเดียวเท่านั้นประตูอยู่นี่ อึดใจเดียวเท่านั้น อึดใจเดียวเท่านั้น ปั่นไฟด้วยความตื่นเต้ยว มันจะเจอเราหรือไม่ อีกนิดเดียว ปึ๊บ สวย อ๋อ หายเจ็บเลย โอ้โหเพื่อนเราอยู่นู่น เปิดประตูสิจังหวะเนี้ย ก็เปิดประตูเลยละกัน มันจะเฝ้าเพื่อนเราหรือเปล่า เอายังไงเราควรเป็นคนดีมีน้ำใจไปช่วยเพื่อนไหม เราควรเป็นคนดีหรือเปล่า โอ้แต่มันมาแล้วนั่นน่ะ มันมาแล้วนั่นน่ะ หัวมันแวบแวบ เราเป็นคนดีมีน้ำใจ อ้อโหยืนเฝ้า อ๋อมันมาแล้ว นะ มาเลยพี่ อ่าไปก่อนนะจ๊ะขอโทษทีนะเพื่อน อ๋ออย่างน้อยเราก็รอดหนึ่งคน ขอโทษที่ทิ้งนะจ๊ะ ไม่ได้มันช่วยไม่ได้จริงๆผีมันเฝ้า เออโอเคเพิ่มมาหนึ่งที ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่ ผม โอ้ ฆาตกรเขานี่แบบ โหดเกินนะเกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะ เอาละครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม